ทึ่งทั่วโลกชุด The Asia Hunter ไปกันที่เกาะซิอาเกาที่ห่างจากกรุงมะนิลา เมืองหลวงของฟิลิปปินส์ไป 800 กิโลเมตร ที่นี่มีพายุเข้าบ่อย ลำพังแค่ปีนี้ก็มีเข้ามาถึง2 ลูก จึงไม่แปลกครับที่จะมีน้ำท่วมเรียกว่าเป็นทะเลบนบกเลยก็ว่าได้ ไม่เว้นแม้แต่ทางลูกรัง แต่ความวุ่นวายนี้ได้สร้างอาชีพใหม่ให้คนที่นี่ นั่นคือการช่วยทำให้รถข้ามผ่านน้ำไปได้โดยการใช้ไม้ไผ่มาทำเป็นแพ รู้จักทำมาหากินจริงๆ ส่วนราคานั้น ตีเป็นเงินเกาหลีได้150 วอน
เกาะซีอาเกา แม้ชาวฟิลิปปินส์จะไม่ค่อยรู้จัก แต่มันมีคลื่นรุนแรงที่สุดในบรรดาเกาะต่างๆทั่วโลก มันจึงเป็นสวรรค์แห่งการโต้คลื่นของชาวตะวันตกผู้รักสนุก แต่ทะเลนี้ยังมีของขึ้นชื่ออย่างอื่นที่โด่งดังไม่แพ้กัน
คือที่ทะเลแห่งนี้หากได้ดูหนังเรื่องเฒ่าผจญทะเล จะเห็นปลาปากยาวๆตัวใหญ่ๆนะครับปลากระทงลายตัวนั้นถูกจับในทะเลแห่งนี้แหละครับ
ครับปลากระทงเหรอ
มันคือปลาที่ขึ้นชื่อที่สุดที่นี่เลยนะครับ
อ๋อ จริงเหรอครับ
จริงครับ
ในนิยายที่มีผู้เฒ่าที่จับปลาไม่ได้มา 84 วัน ปลาที่เขาจับได้หลังจากยื้อมา 3 วันก็คือ ปลากระทงลาย ว่าแต่ปลาตัวโตนี้ถูกจับได้ที่นี่อย่างนั้นเหรอ
มีเหรอครับ
อ๋อ มีสิเมื่อปี 1975 ผมเคยจับได้ตัวเบ้อเริ่มเลยละ
อ๋อปลากระทงเหรอครับ
250 กิโล
250 กิโลเหรอ
ใช่ครับ ปลากระทงลายหนัก250
เห็นเองเลยเหรอครับ
คุณลุงเห็นกับตาเลยเหรอครับเนี่ย
กิโล ก็เรือนั่นน่ะจับได้ตัวหนาเท่านี้เลย
คอยจับตาดูให้ดี เรือเล็กๆลำนี้จะออกไปสู่ทะเลท้าคลื่นลม กำหนดการคือออกทะเลนานถึง 72 ชั่วโมง นี่คือมหากาพย์ของชายที่ต้องออกไปอยู่กลางทะเลในฟิลิปปินส์ กับคำเตือนจากทะเลที่ดังขึ้น
แล้วครับเร็วเร็ว
แต่ความตั้งใจอันแข็งแกร่งทำให้พวกเขาไม่ยอมแพ้ พวกเขาจะสามารถจับปลากระทงลายตัวใหญ่ได้หรือไม่ ปลาตัวใหญ่ในฟิลิปปินส์กับบันทึก 72 ชั่วโมงเริ่มแล้วณบัดนี้ เวลาตี 5ทางทีมงานมาหาชาวประมงที่จะไปจับปลากระทง แม้จะเป็นเวลาเช้าตรู่แต่ชาวประมงต่างก็ออกมาทำงานอยู่ที่ท่าเรือ
จะไปไหนล่ะครับ
จะไปไหนครับ
ทะเลครับ
ทะเลนะครับ
ไปหาปลาครับ เรือนั่นจะไหวเหรอครับ
เขาถามว่าเรือไหวไหมครับ
แน่นอนครับ
ปลอดภัยนะครับ
ไม่มีปัญหา
แล้วทีมงานก็ขึ้นไปบนเรือจากความช่วยเหลือของผู้คนที่นี่
คิดว่าจะออกทะเลได้ไหม
คือผมว่าก็น่าจะไปได้อยู่นะครับ ขอแค่ไม่เจอคลื่นลมแรงก็พอแล้วครับ
งั้นเหรอครับ
พอได้ครับถือว่าพอไหวครับ
แต่ว่า
ครับ
เกือบจะจมแล้วนะครับ
เหรอครับผมตัวหนักไปนะสิ <laughs> สงสัยผมจะหนักไปหน่อยนะครับ คงต้องลดน้ำหนักหน่อยแล้วอ่ะอันตรายนะเนี่ย
ผมไม่คิดว่ามันจะออกทะเลได้นะ
ในที่สุด ทีมงานก็ต้องตามหาเรือลำใหญ่กว่านี้สักหน่อย แล้วเราก็บังเอิญไปเจอเรืออีกลำที่กำลังเตรียมตัวออกทะเล โอ้โห แม้จะใหญ่กว่าเรือเมื่อสักครู่ แต่ภายในก็ยังแคบอยู่ดีนะคะ
มารีบขนกันเร็วเข้า
กำลังจะไปจับปลากระโทงนะครับ
ปลากระทงอ่ะ
ปลากระโทงเราต้องออกไปไกลเลยต้องขนน้ำแข็งไปด้วยนะครับ
แบบนี้จะจับได้เท่าไหร่ครับ
ก็แล้วแต่ถ้าไปไกลหน่อยก็ได้สักตัวโชคดีหน่อยก็สัก2 ตัวนะครับเป็นไปได้ครับ
เอามาเร็วเข้าเร็ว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 
คราวนี้ทีมงานของเราก็พยายามจะขอติดเรือไปด้วย
เร็วเข้าแล้วช่วยกันหน่อย
พวกเราขอติดเรือไปด้วยสิครับ
คนที่ไม่เคยขึ้นมาก่อนคงเหนื่อยแย่ครับ จะไหวเหรอครับเราจะกลับมาอีกทีก็3 วันโน่นนะครับวันพุธแน่ วันพุธเลยเหรอ ครับ เอ้ยคงไม่ไหวหรอก
โถ แม้จะเสียดายแต่ว่าทีมงานก็ยังคงตามหาเรือที่พอจะขึ้นได้กันต่อไป
วันเดียวครับ
วันเดียวได้ไหมครับ ว่าไงนะ ออกเรือวันเดียววันเดียวอ่ะพอมีไหมครับเจเนอรัลรูน่า ไปที่นั่น จะมีคนออกไปตกปลาวันต่อวันนะครับ
ทีมงานไปยัง General Luna ตามคำบอกเล่าเอาละไหนดูสิพอจะเห็นเรือประมงอยู่เหมือนกันว่าแต่ที่นี่จะมีเรือที่จะออกไปจับปลากระทงลายบ้างหรือเปล่านะ
สวัสดีครับ
ว่าไงครับ
ทำอะไรอยู่ล่ะครับเนี่ย
ทำอะไรอยู่ล่ะครับอ๋อผมกำลัง ตรวจสภาพเรืออยู่นะครับ คือพรุ่งนี้เนี่ย ผมจะ ออกไปจับปลา วันนี้ผมจะออกไปจับปลาที่จะเอามาใช้เป็นเหยื่อตกปลากระโทงนะครับ มันคือปลาบินครับ
โอ้
ปลาบินมีครีบที่ทำหน้าที่เสมือนปีกกำลังโบยบินอยู่เหนือทะเลมันคือเหยี่ยวที่ปลากระโทงโปรดปรานที่สุดแต่ทว่าปลากระโทงค่อนข้างเป็นพวกที่เรื่องมากต่อให้เป็นเหยื่อที่มันชอบแค่ไหนแต่ถ้าเหยื่อตายแล้วมันก็จะไม่กินเขาจึงต้องทำเหมือนเหยื่อยังมีชีวิตเพื่อที่จะหลอกล่อให้ปลากระโทงออกมางับเหยื่อนั่นเอง คุณมาริโอต้องออกไปทะเลทุกวัน และมีลูกมือแสนอุ่นใจ นั่นก็คือลูกชายคนที่สอง อิสราเอล เอาละแหนั่นคืออะไรคะ
โอ้
แหสำหรับเอาไว้จับ ปลาบินนะครับ ปลาบินนี่ก็จะเข้าไปตรงนี้ เข้าไปในแหนะครับ
เขาเตรียมของมากมายให้เพียงพอกับที่ต้องออกทะเลไปไกล หลังจากขอพรให้ได้ปลามาเต็มเรือ ก็ถึงเวลาออกเรือกันแล้วล่ะค่ะ เขาจะต้องได้ปลาบินมาพอสมควร จึงจะจับปลากระทงได้อย่างง่ายดาย ปลาบินมักจะหากินตอนกลางคืน เขาจึงต้องมาออกเรือในช่วงบ่าย ความปลอดภัยต้องมาก่อนสำหรับการตกปลาในตอนค่ำแต่ทว่าคลื่นลมทะเลดูไม่ธรรมดาเลยค่ะโอ้โห คลื่นลมแรงราวกับกำลังโมโหใครมาอย่างนั้นแหละ แล้วพวกเขาจะสามารถจับปลาบินได้อย่างปลอดภัยหรือไม่นะเนี่ย
คลื่นแรงขนาดนี้ไม่อันตรายเหรอครับ ทะเลในตอนค่ำอันตรายมากครับ เมื่อปีก่อนเคยมีพายุพัดเข้ามาตอนกลางคืน ตอนนั้นมีเรือประมง6 ลำจมหายไปกับทะเลเลยล่ะครับมันน่ากลัวมากครับรวมไปถึงชาวประมงที่อยู่บนเรือพวกนั้นก็หายสาบสูญไปถึง16 คนเลยนะครับ
ลมทะเลค่อยๆถาโถมเข้ามา คลื่นทะเลต่างเริงระบำเป็นจังหวะไปตามลม ฮะทันใดนั้นก็มีปลากินเบ็ดแล้วล่ะค่ะหรือว่าโชคจะช่วยให้เราจะได้เห็นปลากระทงกันแล้วนะเนี่ย
โอ้โห จับอะไรได้ครับใช่ปลากระทงหรือเปล่าครับ ยังไม่น่าจะใช่แต่ก็คงใหญ่อยู่นะครับ โอ้โห จับอะไรได้ครับใช่ปลากระทงหรือเปล่าครับ ยังไม่น่าจะใช่แต่ก็คงใหญ่อยู่นะครับ
คุณมาริโอจดจ่อไปที่เบ็ดตกปลาอยู่นั่นเองล่ะค่ะ
ลดความเร็วหน่อยลดหน่อย
มันจะเป็นปลาชนิดไหนที่ทำให้เราตกใจได้บ้างนะ โอ้ช่างน่าตื่นเต้นดีจริงๆ
โอ้โอ้โอ้ อ่ะค่อยๆดึงขึ้นมาอ่ะฮึบ
ว้าวแม้แต่จะยกขึ้นมาก็ยังลำบาก เป็นปลาที่มีขนาดใหญ่โตดีจริงๆเลยล่ะ โอ้โหแบบนี้ก็ค่อยคุ้มหน่อย
ปลาอะไรครับ ปลาน้ำดอกไม้
โอ้เจ้าปลาที่อ้าปากกว้างนี้มีความยาวประมาณ 80 เซนติเมตร และหนักกว่า 4 กิโลกรัมเลยทีเดียว โอ้โหตัวใหญ่มาก เมื่อได้ปลาตัวแรกมาอย่างโชคช่วย และทันทีที่พระอาทิตย์ตกดินคุณมาริโอก็เริ่มลงมือหาปลาจริงๆสักที เขาบอกว่าเวลาที่ทิ้งแหนั้นก็จะต้องระวังไม่ให้เกี่ยวกับเรือลำอื่น
ทิ้งแหแบบนี้แล้วจะเก็บขึ้นมาเมื่อไหร่ล่ะครับ
เออ สักครึ่งหรือ2 ชั่วโมง ก็ค่อยเก็บขึ้นมาดูอะครับ
ว่าแต่ว่าดูท่าว่าอิสราเอลลูกชายของเขาจะดูแย่ซะแล้ว
ไม่สบายเหรอครับ
ไม่สบายหรือเปล่าครับ
ผมเคยออกเรือมาตอนกลางวันนะครับ แล้วไม่ค่อยออกมาตอนกลางคืน ก็เลยรู้สึกมึนๆหัวนิดหน่อยนะครับ
ระหว่างที่ทีมงานและอิสราเอลกำลังปรับตัวอยู่บนเรือนั้น
อยากจะบ้าตายนะ <laughs> ต่อไปเวลาผมจะกินปลาเนี่ย
ต้องรอ2 ชั่วโมงงั้นเหรอครับ เขาบอกต้องรอ2 ชั่วโมงนะครับ
ผมจะขอบคุณชาวประมงทุกคนเลยละ
อ๋อ
ที่ทำให้เราได้กินปลาเนี่ย
<laughs>
เอาละช่วงเวลาพักได้ผ่านไปคุณมาริโอเริ่มกลับมายุ่งอีกครั้งหนึ่ง ผลของการจับเหยื่อสำหรับนำไปตกปลากระทงในวันพรุ่งนี้ก็คือ
อ่า
โอ้ ทันทีที่เห็นปลาทยอยขึ้นมาทีละตัวเสียงหัวเราะอันร่าเริงก็ดังขึ้นกลางทะเลที่แสนจะสงบเงียบ
ได้ทีเดียว2ตัวเลยครับ
โอ
อืม
้
เยี่ยมเลย เออ
โอ้
จับได้เยอะเลยครับ ดีใจจัง
มีอีกแล้วครับ
อึบ
โอ้มีปลาตัวใหญ่ติดมาด้วยสิ
<laughs>
ปลาอะไรครับ
อันนี้แหละครับ ปลานี่เดี๋ยวผมดูให้นะครับ อ๋อนี่นะครับทำซาซิมิอร่อยมากเลยครับ แล้วเอามากินดิบๆนี่จะหวานเลย
อ๋ออ๋อ
มันเป็นปลาตระกูลเดียวกับปลาทูแขก และความสุนทรียะในการจับปลาก็คงหนีไม่พ้นการแล่กินสดๆเดี๋ยวนั้น คุณมาริโอจัดการแล่ปลาอย่างคล่องแคล่ว ไม่นานก็เกิดเป็นร้านขายซาชิมิผุดขึ้นกลางทะเลโหรสชาติปลาสดๆเนื้อหนาจะเป็นยังไงนะเนี่ย โอ้โห
รสชาติคล้ายปลาโทมีของเกาหลีนะครับ
ปลาโทมีเหรอ
แต่มี
อืม
กลิ่นทะเลแรงกว่านะครับอาจเพราะว่าเพิ่งจับมา
อ๋อนั่นสินะครับ
ใช่แล้วล่ะจะขาดซอสจิ้มไปได้ยังไงกันเล่า
ซอสจิ้มครับซอสพริกเกาหลีโคชูจังครับ
ฮะแล้วเขาก็คว้าเอาปลาดิบเนื้อหนุบหนับจิ้มซอสรสเผ็ดหวานแล้วก็ใส่เข้าปากทันที
โอ้โหตกใจใหญ่เลย
เยี่ยมครับ
สดมากเลยครับ
<laughs>
รสชาติเผ็ดหวานกำลังดีทำเอาลืมความลำบากไปพักใหญ่เลย
<laughs>
อืม อร่อยครับ
คือพอเอาปลา มาจิ้มซอส กินแบบนี้ ก็รู้สึกว่าไม่เผ็ดเลยสักนิดนะครับ อร่อยกว่าซอสอื่นครับ
4 ทุ่มวันนั้นเราตามมายังบ้านของคุณมาริโอรูปแรกที่เห็นทันทีที่มาถึงบ้านคือภาพเมื่อปีที่แล้วที่เขาจับปลากระทงหนักกว่า120 กิโลกรัมได้
คือพอจับมาแล้วเนี่ยผมก็จะเอามาตัดหัวตัดหางก็เหลือแค่ตัวครับ ขายแค่ตัว กิโลละ100 เปโซนะครับ
โอ้โห ทั้งตัวขายได้ประมาณ 8,000 เปโซหรือเท่ากับ 200,000 วอนเลยทีเดียวเรียกว่าเทียบเท่ากับรายได้ของเขาทั้งเดือน
ตอนนั้นรู้สึกไงครับ
ตอนนั้นเป็นไงบ้างครับ
โอ้ว้าวตอนนั้นผมจับเบ็ดตกปลาอยู่แต่แขนขามันสั่นปับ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 ไปทั้งตัวเลยล่ะครับตื่นเต้นมากๆเลยครับ และหากเผลอทำตกพื้นก็อาจจะถูกแทงจึกได้เลยนะครับ เพราะว่าปากของมันแหลมมากๆครับ จริงๆนะครับ <laughs> ดูสิครับ
ของที่เขาเอามาให้เราดูเมื่อคิดถึงช่วงเวลานั้น
อันนี้
หนักเท่าไหร่เหรอครับ
350 โล
ครับส่วนนี้ก็หนัก120 กิโลนะครับ
โอ้ 120 กิโลเหรอ
นั่นก็คือปากอันแหลมคมของปลากระโทง มันเปรียบเหมือนสิ่งที่ชาวประมงอย่างคุณมาริโอภาคภูมิใจที่สุดทว่ามีอยู่หนึ่งคนที่รู้สึกเป็นห่วงทุกครั้งที่สามีและลูกๆจะต้องออกไปเสี่ยง
กังวลตอนไหนที่สุดครับ
คุณกังวลตอนไหนที่สุดเหรอครับ
ปีก่อนค่ะ พายุเข้าจนเรือพลิกเลยล่ะค่ะ วันนั้นน่ะฉันก็กลัวสามีจะกลับบ้านไม่ได้ แล้วก็กลัวว่าหากต้องเลี้ยงลูก โดยที่ไม่มีเขานะคะ ฉันกลัวมากๆเลยค่ะ
คือภรรยาที่กังวลทุกครั้งเมื่อต้องอยู่คนเดียว ทะเลในเช้าวันนี้ดูเงียบสงบราวกับรู้หัวอกของผู้ที่เป็นภรรยา ไม่นานภายในหมู่บ้านก็เต็มไปด้วยเด็กๆที่สวมชุดนักเรียน
เฮ้ย กระโดดขึ้นเลย เอาเลย
เฮ้ยเอา
ฮะ
อะไร
ว่าไง
จะไปไหนล่ะครับเนี่ย
ไปโรงเรียนครับ
โรงเรียนเหรอ
ใช่ครับใช่
โรงเรียนอยู่ไหนเหรอ
ครับ
โรงเรียนอยู่ไหน
น่านะครับ ดีค่ะ
เราได้เห็นภาพที่แปลกตานั่นก็คือเด็กนักเรียนที่ต่างพากันขึ้นเรือเพื่อไปโรงเรียนอีกฝั่งหนึ่งของทะเล
นั่นอะไรครับในถังนั่นน่ะ
ถืออะไรมาเหรอครับ
อันนี้คือ ปลาบินนะครับ นี่ครับ นี่น้ำมันครับ เพราะจะต้องไปไกลเลย
รวมถึงเสื้อชูชีพที่จะขาดไม่ได้สำหรับยามฉุกเฉิน
คือพอจับปลาใหญ่เนี่ยจะต้องใช้เสื้อชูชีพนะครับ เพื่อเราตกน้ำ
เรือนี้เล็กเกินกว่าที่จะไว้ใจให้ออกทะเลไปไกลได้
เจ้าเรือลำนี้คุณเคยขับนานที่สุดกี่วันเหรอครับ
คือก็แล้วแต่ระยะทางนะครับถ้าไปไกลมากๆก็สัก2 วันได้นะครับประมาณนั้นครับ
โอ้พระเจ้าช่วย เรือลำเล็กและแทบไม่มีพื้นที่ให้ยืนได้อย่างเจ้าลำนี้น่ะเหรอขับได้ถึง2 วัน แล้วสามพ่อลูกก็ออกสู่ทะเลพวกเขาและทีมงานต่างก็ภาวนาขอให้ได้ปลาตัวใหญ่และพากันเดินทางกลับบ้านได้อย่างสวัสดิภาพ
อากาศวันนี้เป็นยังไงบ้างล่ะครับ
คือวันนี้ ไม่ค่อยมีลมเท่าไหร่เลยครับ เลยทำให้ทะเลไม่มีคลื่นสูงเกินไป ดีครับ
เคยจับปลาใหญ่สุดได้แค่ไหนครับ
กระทงร่มครับ
ใหญ่แค่ไหนครับ
31 กิโลครับสุดยอดเลย
เหรอครับ
ไม่ลองไม่รู้นะครับ
อ๋อ
ตัวเท่านี้เลยครับ
ทุกคนที่อยู่บนเรือต่างออกเดินทางและภาวนาขอให้เกิดเรื่องที่น่ายินดีแบบนั้นขึ้นอีกสักครั้งหนึ่ง เขาใช้ปลาบินเป็นเหยื่อสำหรับจับปลากระทง และผูกมันติดเอาไว้กับเรือราวกับว่ามันยังมีชีวิตอยู่เพื่อเรียกปลากระทงลายให้ออกมากินเหยื่อ
หยุดเรือทำไมเหรอครับ
ทำไมถึงหยุดเรือล่ะครับ
หยุดเรือทำไมเหรอครับ
ทำไมถึงหยุดเรือล่ะครับ
เพราะว่ายังไม่เห็นปลาก็เลยหยุดดูลาดเลาก่อนนะครับ ดูก่อนครับทางไหนที่มีปลามากๆเราก็จะไปทางนั้นนะครับ
โอ้ อยู่ๆเขาก็ถอดเสื้อออก นี่เขากำลังจะดูลาดเราแบบไหนกันแน่คะเนี่ย
เล็งก่อน น่าจะว่ายไปทางนั้นนะ คือถ้าเดาไม่ผิดเนี่ย แต่เอาให้แน่เดี๋ยวผมไปดูก่อนดีกว่า
โอ้โอ้โอ้
ลงน้ำเลยงั้นเหรอคุณมาริโอกระโดดลงน้ำอย่างไม่รีรอโอ้โหความมุ่งมั่นที่จะจับปลาช่างน่าทึ่งมาก และเริ่มว่ายลงไปเพื่อสังเกตทิศทางการเคลื่อนที่ของปลาตัวเล็กโอ้ ว่าแต่ว่า เห็นอะไรไหมคะเนี่ย
โอ้ ว้าว
เป็นไงครับ
ผมเห็นปลาตัวเล็กประมาณเท่านี้ได้ครับ เท่านี้ได้ คือพวกมัน ว่ายไปทางโน้นกันครับ ต้องตามไป
อ๋อ ดูปลาใต้ทะเลยังไงถึงรู้ได้เหรอครับ
เมื่อเวลาพวกปลามันว่ายไปก็จะปล่อยฟองอากาศออกมาให้เห็นนะครับ คล้ายกับตอนว่ายน้ำ แค่ตามไปก็พอละครับ
อยู่บนเรือทำให้หากินได้ลำบากพวกเขาจึงต้องหาอะไรมารองท้องทุกครั้งเมื่อมีเวลาว่าง เอาละเขาคงจะอิ่มท้องแล้วตอนนี้ก็ได้เวลาเรียกพลังฮึดเพื่อจับปลากระทงลายตัวยักษ์กันอีกครั้งหนึ่ง คุณมาริโอสอดส่องสายตาไปทั่ว และเขาจะได้ปลากระทงลายอย่างที่หวังหรือไม่ โอ้โห ปลาที่